เนทกอดตุ๊กตาหน่อย หน้าจมลงไปเลยอะ ตุ๊กตาโดนทำร้าย ชอบหมีภูเหรอ เนทชอบทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะครับ ต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวมีให้ต่อเดี๋ยวมีต่อ ข้างหลังได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
อยู่ดีก็พุ่งปรูดเลย
ครับทุกคนครับ ครับแป๊บนึงนะครับพอดีมีของมีของขวัญวันเกิดให้น้องเนสนะครับก็เป็นของที่แม่แม่พี่พี่ๆน้องๆทุกคนได้ร่วมกันสมทบมานะครับก็ เมื่อทางทีมงานคุยแล้วว่าไม่รู้จะให้เป็นอะไรก็อยากจะให้เป็นของที่มีค่าที่สุด นะครับก็เลยให้เป็นอันนี้เดี๋ยวผมขอเชิญเป็นป้าเปิ้ลแล้วกันนะครับเป็นตัวแทน
ป้าก็เดินมาหลายเดินทางมาหลายร้อยกิโลนะคะ ขอให้หนูมีความสุขมากๆค่ะ สำเร็จในหน้าที่การงานความรักให้ทุกคนรักหนูนานๆทุกคนก็จะรักหนูเหมือนกัน แล้วป้าก็จะเป็นกำลังใจให้หนูตลอด เปิดเลยค่ะ
แทนแทน
อะไรอ่ะดูหน่อยโชว์หน่อยค่ะโชว์โชว์
ขอดูหน่อยค่ะ ดูหน่อยค่ะดูหน่อย อยู่อยู่นิดนึงค่ะอยู่นิดนึงขอดูนิดนึง
ใส่ใส่
โอ้ยไม่กล้าใส่ทองอ่ะ กลัวโดนจี้ ใส่
ถอดที่นิ้วเหรอ ตอนนี้ต้องงานแต่งนะคะ
อ๋อให้แต่กล่องใช่ไหมคะ
อันนี้พวกพี่แบ่งกัน
โอ้ยเป็นบุญแท้เนาะขอบคุณค่ะ
ถึงทองคำจะมีค่ามากมายแต่น้องเนสมีค่ามากกว่านะลูก
ห้อง บาดใจ มันเยอะแท้
ก็ต้องเข้าเซตกัน
จะให้ลูกไปเดี๋ยวเอาไปค่ะ
เน่เน่ทำอย่างนี้หน่อย
ทองไหม
เน่ทำอย่างนี้หน่อย เออ กล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อยเน่กล้องนี้หน่อย กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้เฮ้ยกล้องนี้ ขออีกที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  ระบบ error ค่ะ เออ เออมันไม่ชัดอ่ะ เออไม่เห็นหน้าจริงนะ เอาท่านี้ใช่ไหม อะไร หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน อันนั้นบังอ่ะ หันมาหน่อยหันมาหน่อย เฮ้ยหันนิดเดียว หันนิดเดียว ถ้าฝืนธรรมชาติยิ้ม เอ้ย งาม เดี๋ยวเอารูปนี้ลงดีกว่า
อันนี้ก็โป่งอยู่
เฮ้ยอายขอได้ไหม อายอ่ะ
สวยใส่ สวยสวย ใส่เลยสวยสวย
ใครจะมอบของก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะมอบของให้น้องมอบได้เลยนะครับใครมอบของครับตามมาเลยครับ
ใส่เลย
เข้าเข้าด้านข้าง
เอาเลยครับมาเลยครับผม
เอาไปคืนที่ร้านด้วย
ใครจะมอบของครับผม
ห้ามถอดป้ายนะ เอาไปคืน